สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสุขภาพกันต่อนะครับ ใครเคยเป็นห่วงไหมครับ หรือเป็นกังวลเรื่องน้ำหนักตัวเองบ้างครับ ขึ้นตาชั่งทีไรเนี่ย ต้องมีแอบกังวลว่า เอ๊ะ ฉันอ้วนไปไหม หรือฉันผอมไปหรือเปล่านะครับ ก็เปรียบเทียบจากมาตรฐานของน้ำหนักคนโดยเฉลี่ยนะครับ มันมีสูตรเป็นแนวทางง่ายๆ เพื่อที่จะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สูตรที่ว่านะครับก็คือเอาเลข ยี่สิบสอง ครับ คูณส่วนสูงที่เป็นเมตรนะครับ แล้วก็ยกกำลังสอง ตัวอย่างนะครับ อย่างผมตอนนี้ผมสูงอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็ลองเอามาเข้าสูตรกันดู ก็ลองดูนะครับ ก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ คูณด้วย หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ ยกกำลังสองก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาที่ หกสิบเอ็ดจุดสามห้า นะครับ ก็หมายความว่าผมจะมีหรือผมเนี่ยควรจะมีน้ำหนักอยู่แถวๆ หกสิบเอ็ด หรือ หกสิบสอง กิโลนะครับ ซึ่งตอนนี้พอไปชั่งน้ำหนักแล้วตัวผมเองก็หนักอยู่แถวๆนี้พอดี แปลว่าความสูงกับน้ำหนักตัวผมเนี่ย พอดีกันนะครับ ไม่ถือว่าอ้วนหรือว่าผอมเกินไปนะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรนี้สำหรับผู้หญิงนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนนิดนึงครับ เปลี่ยนเลข ยี่สิบสอง ให้เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวเลขจะลดลงนิดนึง เพราะว่าค่า บี เอ็ม ไอ เฉลี่ยของผู้หญิงเนี่ยกับผู้ชายมันต่างกันนะครับ ก็จะลดลงนิดนึง เพราะฉะนั้นลองคำนวณดูอีกทีว่าตัวเองควรจะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เป็นสัดส่วนที่ถูกต้องกับความสูงหรือเปล่า ถ้าผอมไปเราก็กินเพิ่มนะครับ แต่ถ้าอ้วนไปต้องมาคิดกันแล้วครับว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ หวังว่าจะได้ส่งต่อสุขภาพดีให้กับทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้มีสุขภาพดีกัน ขอบคุณมากครับ